สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาโชว์การซักนะครับ ซักผ้าแบบง่ายๆที่โตกิ Renny and Yap ครับแฟรนไชส์สะดวกซักนะครับ ที่บอกว่าทันสมัยที่สุดในบรรดา สาม โลกครับ เริ่มต้นนะครับนะฮะเราก็เอาผ้ามาเราก็เลือกเครื่องซักนะครับที่เหมาะสมกับผ้าของเราในที่นี้นะครับ ผมจะขออนุญาตเลือกเครื่องนี้นะครับอลังการเครื่องใหญ่นะครับในแต่ละเครื่องเนี่ยนะครับมันก็จะมีบอกอยู่แล้วครับว่าเครื่องที่หนึ่งไว้ทำอะไรนะครับโอเค ผมลองครับจัดเลยครับจัดใหญ่เลยนะครับ เอาละครับ หลังจากนั้นนะครับทำตามขั้นตอนเลยนะครับ ก็คือเมื่อกี้ หนึ่ง เราใส่ผ้าไปแล้วนะครับ ในเครื่องที่เราต้องการจะใช้ก็คือผมใช้เครื่องนี้นะครับ ต่อไปนะครับไปที่หน้าจอแล้วทำการนะครับ เลือกหมายเลขเครื่องซักผ้าในกรณีนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ สี่ นะครับนะฮะแล้วก็ไปสแกนชำระเงิน แล้วการซักผ้าก็จะเริ่มอัตโนมัติ ซึ่งใครที่เคยต้องเอานะครับผงซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่มไปนะครับ ไม่ต้องแล้วนะครับ เพราะนี่ฟรีทุกอย่างครับผมอ่ะมาไป มาถึงตรงนี้นะครับขั้นตอนที่ สอง อย่างที่บอกนะครับ ก็คือว่าผมก็จะกดนะครับซักผ้านะครับ แล้วก็ดูเครื่องอย่างเมื่อกี้เนี่ยเราเลือกเครื่องที่นะครับเบอร์ที่ สี่ นะครับ จากนั้นครับกดถัดไปนะครับ แล้วก็นะฮะเราใช้คำว่าผ้าทั่วไปนะครับนะฮะก็ดูตามประเภทของผ้านะครับ แล้วกดถัดไปครับ จากนั้นครับคุณสนใจในการแจ้งเตือนในแอปพลิเคชันโตกิหรือเปล่านะครับ ถ้าสนใจครับบางทีเราทำอะไรอยู่ไม่รู้เนาะหรือออกไปซื้อของก็สามารถที่จะนะครับนะเตือนได้ด้วย ผมก็นะฮะมีดาวน์โหลดแอปพลิเคชันในมือถือแล้วนะครับโตกินะครับ จากนั้นก็ใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปโชว์อ้าวโทรศัพท์ถูกกดถัดไปครับ จากนั้นนะครับ ระบบก็จะทำการบอกเราว่าคุณจะต้องชำระเงินเท่าไหร่นะครับ จากนั้นนะครับ การซักผ้าของก็จะเริ่มต้นด้วยการจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชัน ที่เป็นของธนาคารโดยการสแกนจ่ายนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ โอเคนะครับ ผมเข้าที่แอปธนาคารของผมครับก็จะมีการแจ้งมาว่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ราคานะครับ จากนั้นนะครับให้เรากด next ได้เลยนะครับ แล้วแต่นะครับแอปพลิเคชันนะครับก็คือกดจ่ายได้เลยนะครับ confirm ผมจ่ายเงินแล้วครับพอกดจ่ายเงินปั๊บเดี๋ยวเครื่องจะทำงานอัตโนมัติครับ คุณก็แค่รอนะครับเท่านั้นเองครับ รอไปเลยครับนะฮะเครื่องหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ ถึงนะครับ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็ตามนี้ก็รอไปนะครับ ถ้าเป็นเครื่องใหญ่ก็เร็วหน่อย เพราะฉะนั้นช่วงเวลาตรงนี้คุณจะโทรศัพท์เล่นไลน์ดู YouTube อะไรก็จัดไปนะครับ หลังจากที่ซักเสร็จแล้วนะครับนะฮะเครื่องก็จะเตือนแล้วเสร็จแล้วก็เราก็เอาผ้าออกมา จากนั้นก็เอาไปเครื่องอบ แล้วก็ต้องทำการชำระเงินมาอีกรอบหนึ่งเหมือนเมื่อกี้เลยฮะทำเหมือนกันเปี๊ยบเลย แล้วก็การอบผ้าก็จะสำเร็จครับ ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงในการอบผ้าครับ ถ้ามันดีอย่างนี้แล้วนะครับ ง่ายๆแบบนี้ สีสันสวยงามแบบนี้โตกิ Renny and Yap นะครับคือทางเลือกในการสร้างธุรกิจสะดวกซักของคุณเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับไม่ว่าคุณจะมีงบเท่าไหร่ ห้าแสนขึ้นไปนะครับนะฮะคุณก็สามารถเริ่มธุรกิจกับเราได้ ตามขนาดพื้นที่ขนาดกำลังทุนของคุณได้ครับ ติดต่อเข้ามาทันทีวันนี้นะครับจำคำนี้ไว้ครับ ถ้าคุณจะเลือกธุรกิจสะดวกซักรุ่นใหม่ ราคาประหยัดนะครับ โตกิ Renny and Yap ครับ นี่คือทางเลือกของคุณครับ